สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามไอซ์เป็นรายการที่เกี่ยวกับ
ไร้สาระ
ความพูดได้ความรู้เกี่ยวกับดินทาคนด่าคนและการดิฉันอาจจะมีเสียงสัตว์เสียงอะไรขึ้นมามากมายเยอะแยะแต่รายการของดิฉันรับรองว่า ฟังแล้วเก็ตอะไรสนุก
พีค
วันนี้ดิฉัน จะมาเสนอคำว่าทำก๊อก เป็นคำที่จะแป๊กๆนิดนึงแต่ครูของดิฉันชอบด่าดิฉันว่า ทำก๊อกอะไร คำนี้ทำให้ดิฉันนั้นเข้ามากมายได้ขำกันอีกหนึ่งคำของดิฉัน ดีแท้ เป็นคำที่เวอร์วายมากมายกับสถานการณ์
Anawin
เด็ก ดิสอเขียนอันนี้ช่างดีแท้เหลือเกินทำให้ดิฉัน
คำอะไรนะเดียวเมื่อกี้
ทำให้ครูเขียนสวยมากมาย อีกคำหนึ่งป่วยการ สำหรับสถานการณ์ขั้นต้น จบสักทีเบื่อสักทีกับการเป็นกำลังของเธอกับเธอต่อไปนี้จะเราขาดกัน ป่วยการทำหนึ่งก็ป่วยการ สำหรับสถานการณ์ขั้นต้นของดิฉันได้จบลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะพบกับรายการ มาดามไอซ์